ครับช่างหนุ่มโมดิฟายครับ วันนี้ไปรีวิวร้านช่างหนุ่มครับ เดี๋ยวถ้าเปิดร้านซ่อมแล้วเป็นยังไงครับ
หยิบเบอร์ยังหญิง
เห็นยังยืดมึง หายน้ำมันเคียง
ครับ
มึงเนี่ยถือคางด้วย ครับ ไม่ยากครับเปิดร้านซ่อมให้ ลูกค้าทำเองก็ได้ครับ พวก แห้งแห้ง เคาะไว้ เอาหัวต่อกันไหม เดี๋ยวหาหัวต่อให้ อันนี้งานเยอะครับอยู่คนเดียวด้วย ทำไม่ค่อยทันแล้วครับ
มันบ่ฮอดเด้
นี่ก็อีก20 คันครับ
มาจับอ่ะอันนั้นมาจับเหรอ
เนี่ยเอาหัวตอกเอา อ่ะ ตอกตรงๆเลยพิษ ครับ จากบ้านห้วยน้อยนะครับ <laughs> ครับช่างครับ งานออกแล้วครับ
ใคร ทำอะไร พี่จะทำอะไร
รอบหลังอย่าขันแน่นนะ
คันนี้ไม่ยังก่อเปิดพอร์ต เปิดพอร์ตครับ แรงพอครับแรงแต่155นึง <laughs> เอาอีกยังหาครับ
หนึ่งมันเบิ่งมันขันมาได้นี่
ไม่นะ
มันเฮ็ดบ่เป็น
เป็นยังเพียร
อันไหนแล้ว
ทันได้แล้ว
กูเมาชื่อยืด
เมาซื้อ ช่างเพชรนะครับ โอเคครับ